เดี๋ยวหล่นเด้อ
ลาลงนี้
อะไรนะพูดอะไรก็พากันนี่เนี่ยนะเปิดวิดีโอนะจ๊ะอย่าให้ตัดต่อกลางคันไม่ดี
เริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้ว
ไหนใครจะ
เชิญสาวเลยเชิญนะคะเชิญนะคะคำสวย
เดี๋ยวเอาก็ขายใหญ่ปาดคอเลย
ยังได้
กูในถุงหัวแล้วขายใหญ่ปาดคอเลย
ยังได้อุ้มอยู่
เอื้องเอื้องเอื้องอันนี้ดิเดี๋ยวฉันจับภาพเธอ
นี่แหละบอก
ตั้งอันนี้
นี่แหละ
ทำไมนะ
แกะอันนี้ตั้งดิ
ปันยายรวง
ให้เจ้าของมันเกิดทำเอง
ไม่เป็นไรค่ะแม่ ต้องมาฟังตรงนี้ดิ
อุ้มแกตก
ผมยาวไว้เนาะผมยาวไว้ไว้ที่นี่
ไล่ด่ากูยังแบบกูเสียใจกัน
มันโตเร็วเลยมันกินอาหารสารอาหารครบถ้วน
หวยหลานหวยหลานลุกเพะลงนะ
อร่อยนะเนี่ยโต้ตังไปไหนวะ
ฮะ
มันโอเบิร์ดอกคุณเลย
ตัวทั้งก็อยู่เดียวน้องอันเลย
มันลงมาดอกแต่อย่าให้มันมาเป่าเค้กนะ
โอ้ มันบ่เฮ็ดจังใดได้อันนี้เขาถอดออกเหรอ
เออถอด
เทียนกับตั้งในนี่วะ
เดี๋ยวเอา
อย่าไปใส่74นะ
แก่ไปเลย
74นะ74นะพอยายเตียง
37เหรอ
เขามีหลายอันเนี่ย
47
47
บอกเขามีหลายอัน
อะไรอายุแค่นี้4แล้ว
4แล้วจ้า
สี่เจ๊เจ๊
สี่ตั้งแต่20แล้วแม่
เอาจุดเทียน
อายุแค่นี้4แล้ว
อันไฟแช็กอยู่ไหนไฟแช็ก
พี่ป๊อกเอามาจุดเทียนให้เมียสิ
จ้ะ
อยู่งั้นแหละใกล้ๆนะ
มีเรื่องขุดหมวดที่อยู่ใกล้ๆเนี่ย
อยู่ใกล้ๆ
หาเดินแหละ
เทียนเนี้ยเหรอ
หาอะไรแบบลอย
อ่ะเราร้องเลยเริ่มร้อง3รอบนะ Happy birthday to you Happy birthday to you มาดาม Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะ
แข็งแรง
ขอให้รวย
ขออวยพรให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองครอบครัวอบอุ่น เจออุปสรรคอะไรอะไรก็ขอให้ทุกคนพ้นผ่านไปได้ด้วยดี
สาธุ
มีแสงสว่างอย่างแสงเทียนส่องทางยามเธอไปไหนขอให้มีความเจริญ
เป่าเลยจ้า
ขอให้
เป่าเลยจ้ะ
เศรษฐีใหญ่
เอาเป่าเลยค่ะ
อาจจะของงานเป้า
พูด จะเป็นลมได้หละ
อวยพร คนใหญ่อวยพรยายไรอวยพรก่อน
อย่าอะไรไว้
ขอให้
ยายอ้อยอะไร
ของแม่จงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อขอให้ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมมาตรปรารถนา ขอให้เป็นเสาหลักบ้านเสาหลักเมียงเด้อลูกเอ้ยเหม็นเหม็นคุณย่า
รอบหน้าขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อ
แสดงว่าเหนื่อย
พ่อใหญ่เตียง
แสดงว่าเหนื่อย
พ่อใหญ่เตียงให้พี่พ่อใหญ่เตียงอวยพร
ยังไม่ได้ลงจากเวทีเลย
ยกมีอะไรหมดแล้ว
เป็นยกให้เมียหมดแล้ว
ยายรวงอวยพร
ยายรวงบอกว่า
สังเวียนเวที
วันเกิดปีนี้ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง
ให้เจ้าของ
ให้ร่ำรวยร่ำรวยทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองด้วยอายุวันนะสุขภาละนะ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง ทองไหลมาเทมา
มาดาม มาดาม
จงกลับไปหา
มาบอกให้เดนเนี่ยอวยพรดูเร็ว
ได้รวยพร้อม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 กัน
ขนาดไม่รวยก็เต็มตัว
ให้เดนเนี่ยอวยพร
ว่าถูกแน่เราเอาความ
เดนเนี่ยอวยพร
เองเอาความถูกเอาแต่ความรวย
Baby, can you wish her? Yes. Wish her.
Happy birthday.
Happy birthday.
Happy birthday.
Wish you luck.
Wish you the most luck.
อือหือ
เป็นภาษาของ
เขาบอกว่าขอให้คุณโชคดีที่สุดที่สุดเออ ค่ะขอบคุณค่ะสาธุ ป้าลองมาไว้พรหน่อยค่ะ ไปแล้วไว้พรเร็ว
เอานั่งมา
ก็อยากให้ออกกล้อง
สุขสันต์วันเกิดสุขภาพแข็งแรงนะ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง
ขอบคุณมากค่ะ
ปากเป็นเงิน
ไปไหนให้ไหลมา
เป็นเงิน
ให้ไหลมาวงตระกูลเรานี่แหละย่าทุกคนเลยสาธุ
ได้อิ่มหนำสำราญไหม
ใช่
สาธุสาธุ
พี่บ๊อกอวยพรให้เมียหน่อยเร็วๆมา อย่ามาหันหลังให้ เร็ว มา
เดี๋ยวพี่ทำคลิปให้เมียผม
ไม่อวยพรให้เมียก่อนเร็วๆเขาไม่ได้ต้องการนะเขาต้องการตอนนี้เร็ว
ขอให้มีความสุขในวันนี้ ขอให้เธอ happy ทุกๆวัน
ๆอันนี้เป็นอวยพรให้เมียนะคะ ขอให้เธอ happy ได้ปี้ตลอดใช่ไหมคะ <laughs> รักเมียไหม
ที่สุดครับเหมือนกัน
ที่สุดรักมากไหม
ครับผม
มากโอเค
รักเหมือนกันครับ
เขาบอกแล้วรักเมียที่สุด
จ้าขอบคุณนะคะ
ดึงหัวเราเมื่อกี้
เอาไอ้ให้
ที่บ้านอวยพรป้าอึ่งไหม
รีบตนตะมือกล่องนี่แหละ
ตาข้างนี้เนี่ย
เอาไปให้ใคร
ไหนน้องด
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ค่ะ
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนค่ะ
สาธุ
สาธุ
Happy Ending งานวันเกิดวันนี้ ทุกคนรวยๆ ปัง
สาธุสา
สาธุ
รวยทุกคน